หลวงตาบุญชื่นครับ เดินธุดงค์แสวงบุญฝนตกมากๆครับวันนี้ครับหลวงกิจนะฮะหลวงกิจครับหลวงกิจมาแล้วครับ อ่าอยู่ ตรงนี้ก็เรียกว่าตำบลเขาใหญ่เนาะน่าจะเขาใหญ่วิลล่าแหละฝั่งตรงข้ามมันก็จะมีแหล่งท่องเที่ยวเยอะเลย นะครับเลยปั๊มลุงเท่งมาแล้วนะฮะเลยปั๊มลุงเท่งมาแล้ว หลวงกิจกับหลวงกิจครับนี่ครับเขาใหญ่วิลล่า โรงแรมนี้ครับเป็นโรงแรมใหญ่นะฮะ ผ่านหน้าโรงแรมมา ถึงฝนจะตก แดดจะออก <laughs> ไม่ต้องห่วงครับ หลวงกิจเขาไม่ถอย <coughs> แต่จิตใจที่ยิ่งใหญ่ต้องยกให้หลวงตาครับ หลวงกิจยังใส่รองเท้านะเดินตามหลวงตาเนี่ยแต่หลวงตาเนี่ยไม่ใส่รองเท้าเลยนะไม่สวมรองเท้านะฮะเดินย่ำไปทุกที่นะฮะ ช่วงนี้ไม่รู้เป็นยังไงฮะฝนมาตกปีที่แล้วไม่ได้ตกนะ ปีที่แล้วหลวงตาก็เดิน จากภูเก็ตนะครับ มาขึ้นที่ปฐมพรลงมาทางระนอง แล้วก็มาตามถนน เพชรเกษม ไหวไหม โอเค ถ้าไหวก็ไป นี่ฮะดูฮะ
นี่เราเจ็ดสิบแล้ว
เออเจ็ดสิบแล้วสบายเดินสบายสบายเออ
แรงศรัทธาเนาะ
ครับแรงศรัทธาครับเอาโอเคครับ คิดว่าไปถึงด้วยกันไหมเนี่ย ถึงไหมคิดว่าถึงไหม
ถึง
ถึง
ต้องสู้เอาให้ถึง
โอเคครับนี่ฮะ โอ้ยทำแจงนะครับเป็นคลองนะกิโลเมตรที่หนึ่งแปด ห้า เขานางพันธุรัตน์อยู่โน่นนะเขานางพันธุรัตน์ นี่ฮะเขานางพันธุรัตน์ โอเคครับ อ้าวเป็นคลิปสั้นๆนะฮะโทษทีนะที่เป็นคลิปสั้นๆเพราะว่าอัพช้ามากถ้าเกิดสี่นาทีห้านาทีเนี่ยช้ามากจะอัพอยู่ที่สองนาทีสามนาทีถึงจะโอเคอยู่ครับ